สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ สวัสดีวันกินเนอร์เชียงตุงค่ะ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันกินเนอร์เชียงตุงนะคะ วันกินเนอร์เชียงตุงก็คือคล้ายๆว่าฉลองเข้าพรรษานั่นเองนะคะ ที่เชียงตุงไทขืนนะคะ ก็จะเข้าพรรษาแล้วค่ะ อีก 2 วันก็เข้าพรรษาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันกินเนอร์ค่ะ ก็ กินเนอร์ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ก็ ทำข้าวซอยน้ำโคข้าวเส้นน้ำโคนะคะนั่นก็ข้าวซอยจางนะคะ แล้วก็บางบ้านก็ทำแบบนี้ทุกบ้านเลยค่ะ แล้วก็จะไปกรวดน้ำให้ญาติๆที่เสไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันฉลองเข้าพรรษานะคะ ถ้าบางคนงดเหล้าก็งดเหล้า3 เดือนนะคะ น้องหนุ่มได้ข่าวมาว่าที่ประเทศไทยอีก1 เดือนก่อนนะคะ ถึงจะเข้าพรรษาเนาะแต่ว่าที่ไทขืนเชียงตุงนะคะ เข้าพรรษาก่อนที่ประเทศไทยค่ะ ที่เชียงตุงนะคะ ไทขืนเนี่ยเข้าพรรษาก่อนไทยใหญ่แล้วก็ไทยนะคะ ก็น้องหนุ่มก็เป็นคนไทยขืนเนาะแล้วก็หมู่บ้านไทยขืนด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาฉลอง ก่อนเข้าพรรษานะคะทุกคน ก็วันนี้น้องหนุ่มก็จะมาทำ อะไรนะ อุ้ยลืมอีกแล้ว หมูปิ้งโบราณค่ะ หมูปิ้งโบราณนะคะคือน้องหนุ่มก็อยู่เชียงตุงก็ไม่เคยทำเลยนะคะ นี่ก็จะทำครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ตอนไปประเทศไทยก็ไปซื้อกินนะคะ ก็ไล่แต่ไปซื้อกินนะคะ ไม่เคยทำเลยค่ะ เพราะว่า หมูปิ้งโบราณนี้นะคะ เป็นสูตรของประเทศไทยค่ะ แล้วก็คนเชียงตุงรู้จักหมูปิ้งเนี้ยหมูปิ้งข้าวเหนียวเนี้ยก็รู้จักมาจากประเทศไทยละค่ะ ต้นสลับเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันกินเนื้อเนาะน้องหนุ่มว่าหมูกระทะไม่กินแล้วนะคะ ก็ว่าจะทำหมูปิ้งโบราณนะคะ ก็จะเสร็จปิ้งปิ้งย่างย่างนั่นเองเนาะตอนนี้ก็น้องหนุ่มก็กำลังจะหมักเนื้อนะคะ แล้วก็น้องหนุ่มทำรอพี่คำแล้วก็แม่แล้วก็พ่อนะคะพี่ พ่อกับแม่ไปนาค่ะ ก็ยังลำนายังไม่เสร็จเลยนะคะ แต่ว่าหมู่บ้านว่าน้องหนุ่มเนี่ยลำเสร็จแล้ว แต่ว่าไปรับจ้างของคนอื่นเขานะคะ ทุกคน <laughs> ไปก็ไปรับจ้างทุกวันเลยค่ะ น้องหนุ่มก็ อยู่ว่าเนาะน้องหนุ่มก็จะทำรอ ทุกๆคนนะคะ <laughs> แล้วพี่เขาทำงานเสร็จพี่เขาก็จะเข้ามาค่ะ แล้วก็ตอนเย็นเนี้ยก็จะไปกดน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์นะคะ ก็จะกรวดน้ำให้ญาติๆที่เสไปนะคะ แล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประเพณีเสียงตุงก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เข้าพรรษาออกพรรษาก็จะกินเนื้อนะคะ แล้วก็สงกรานต์ก็จะกินเนื้อนะคะ
ก็จะ นี่คือรากผักชีนะคะ กับ หัวหอมกระเทียมนี่แหละค่ะ ที่เชียงตุงเขาเรียกว่าหัวหอมนะคะ น้องหนุ่มก็เห็นในต้นสลับที่เขาทำนะคะ โอเค ไปดูว่าจะ นะคะนี่ใส่ลงไปจ้า
ต่อด้วยเขาเรียกว่าเจอหรือเปล่าเจอผักชีใหญ่ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวเราดูว่าเขาตำอะไรก่อน
มีเยอะไปไหม น้องหนุ่มเห็นใน YouTube ทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาคลุกให้เข้ากันนะคะ ไม่ใช่คลุกตำ ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็หมักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเสียบค่ะ เฮ้ย ทำไมน้ำเยอะจังเลย <laughs> แล้วน้องหนุ่มก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ใส่ ของภู แล้วก็ตำที่พริกเกลือนั้นใส่อีกนะคะ ที่ขายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมเนี่ย ทำไมน้ำเยอะจังเลยอ่ะ ผิดสูตรหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนนะคะ น้องหนุ่มก็ค่อยมาเสพค่ะ ทำไมน้ำเยอะมากเลยอ่ะทุกคน น่าจะไม่เป็นไรเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะทุกคน ตึ้งๆ <laughs> โอเค เอาไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ปิดทิ้งไว้ก่อน
ได้เวลาแล้วนะคะ หมักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนนี้น้องหนุ่มก็กำลังจะมาเสพค่ะ <laughs> เสพไว้ยาวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็รอแม่กลับมาจากนาก่อนนะคะ ค่อยไปกดน้ำค่ะ เฮ้ย เสียบไม่เป็นเลย ทำแบบไหนดีอะ <laughs> น้องหนุ่มเสียบไม่เป็นเลยอะ ทำไมเสียบไม่เข้า ทำไมเห็นในคลิปเขาเสพเขาทำง่ายมากเลยค่ะ ทำไมน้องหนุ่มทำยากมากเลยนะคะ นี่แต่ว่า ไวมากเลยอะ หรือว่าน้องหนุ่มเสพไม่เป็นหรือเปล่า น้ำมันจะไหลแล้ว บาย ทำไมมันเสียบไม่ได้ เสียบยาก เสียบเย็นมากเลยอะ
นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปย่างนะคะ ทุกคนว่าจะเหมือนที่ประเทศไทยไหมนะคะ <laughs> น้องหนุ่มทำครั้งแรกเลยค่ะเนี่ย ไปเข้าไปได้ย่างเลย ตอนนี้ก็เตรียมย่างแล้วนะคะ ทุกคน แข้งเลยพี่คำ ไปเอาแข้งมาเลย <laughs> ไปเอาแข้งมาเลยจ้า ไปเอาที่ย่างมาเลย มาเลย ไปเลย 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 <laughs>
นี่คนย่างเนื้อก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็พี่คำนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อค้าย่างเนื้อไปแล้วค่ะ ป๊าด ใส่เด้อ
มันทำมาได้
น้ำตาลนะ ใส่กำน้ำหน่อ
อิ่มก่อนแล้ว สู้มันเป็นเนื้อ มันเป็นไส้กรอกอะ มันสุกที่หน่อย ฮัลโหล
เนี่ย
ไม่ได้ครับ ใส่น้ำหน่อย
ว้าว พูดเลย พูดเลย แค่ว้าว เดี๋ยวแคมนะ อ๋อ ยังค่ะ โอ้ <laughs> โอ้ มีเขาเหมือนที่มันขายมันกับรถนี่ เป็นสีเหมือนเป็นสีนั่นเนาะ ว้าว
ปั่นมาได้ ปั่นเสร็จเนี่ย
อุ้ย ทำไมสีหมูปิ้งเราเป็นสีเนี้ยพี่คำ ทำไมไม่ออกสีเหลืองเหมือนเขาอะ หรือว่าสูตรเราไม่ค่อยเหมือนเขาหรือเปล่า
ไม่รู้นี่ เราไม่ได้ทำ
<laughs> เก่าเกินสองเจียวเลยอะนะ <laughs> อีหมดตัว นี่พ่อค้าย่างเนื้อนะคะทุกคน แล้วก็ตอนมีปอยแล้วก็ค่อยไปขายของอีกรอบพี่คำนะ อันนี้วันกินเนื้อเชียงตุงค่ะ ฉลองเข้าพรรษา พี่คำจะงดเนื้อ 3 เดือน ตั้งใจ
มาแล้ว เดี๋ยวก็มีแรงทำงาน
<laughs> พี่คำจะงดเนื้อ 3 เดือนแล้วค่ะทุกคน <laughs> พี่คำบอกว่าไม่ไล่นะคะ เหล้าก็เขาต้องงด 3 เดือน ย่างหมูปิ้งยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยสุกค่ะ <laughs> ไม่ค่อยสุกนะคะทุกคน ต้อง ข้างล่างไม่สุกอะ เนี่ย ข้างล่างนี้ไม่สุกอะทุกคน ถ้าเราย่างนานๆ แล้วไม้จะหักอย่างเนี้ย ไม้หักแล้ว
เอามาเลยนี่ เออ ใส่เลย
เอาไม้ถูกิบก็ได้เนี่ย ว้าว น่ากินมาก ดูสิ
ว้าว
ว้าว <laughs> ว้าว ไม้หักอีกแล้ว ว้าว <laughs> พี่คำว้าวเนี่ย เสฮักก็เร็วหวะเปิ้นนะ สุดเสฮักก็เร็วกันเด็กพี่คำ
ว้าว ไฟลุกปูบาบปูบาบขึ้นตัวดอก มันน้ำมันย่อยตั้งตัวน่ะ
มันใช่นะ ไม่มีตังสู้นี่ โอ้โห บ้านลำแน่นอนเลย นี่ยังไม่ติดทาแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god <laughs> บ้านลำแน่นอนเลยพี่คำ เราก็สรรหาทำเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
ปิดประตูปอกก็หมดแล้วไม่เหมือนเนื้อย่างเลยเนาะไม่เหมือนหมูกระทะเลยค่ะทุกคน เนี่ยย่างในบ้านเนี้ย อย่าย่างในบ้านอีกนะเนี่ยบ้านลำหมดเลยนะ ดูสิโอ้ my god ถ้าย่างเสร็จก็บ้านเราลำหมดแล้วพี่คำไหม โอ้หอมมากเลยเนาะ พี่คำกินข้าวจี่นะคะแม่ทำให้นะคะพี่คำบอกว่ากรอบมากนะคะ
กรอบถึงข้างในเนี่ย กรอบมาก ก็หางอาหารหางมันเนี่ยก็
แล้วจะจิ้มได้เหรอ ว่าอร่อยไหมชิมดูสิ เอาข้าวไหม เป็นไงบ้าง
อร่อยอยู่ อร่อยอร่อย
<laughs>
ดูได้แค่
ใครไม่พูดว่าไม่อร่อยเนี่ย <laughs> ถ้าคือไม่อร่อยเนี่ยล้นแน่เลย <laughs> นะคะทุกคนข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> ดูในสูตรของประเทศไทยนะคะที่เชียงตุงแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวหมูปิ้งเอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่นะคะรู้มาจากประเทศไทยนะคะนี่ อร่อยมากเลย น้ำจิ้มอันนี้ใส่งา ใส่ถั่วลินเอาใส่ถั่วลิ้นอ่ะ อร่อย แม่ว่าอร่อยมากกินแล้ว กลิ่นหอมเนี่ยไปถึงประเทศไทยเลยนะคะทุกคน นี่อันนี้น้ำจ้าเลยไหมคะ โอ้ยนี่จ้านี่มาใกล้ๆนะ เนี่ยมาดูความ น่ากินนะคะ อร่อยมาก ร้าน <laughs> น้องหนุ่มก็จะขอตัวไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนนะเอาข้าวเหนียวมานิดนึง เอากินข้าวเหนียวอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ จิ้มน้ำจิ้มอีก จิ้มใส่อีกจ้า ที่จริงตรงเนี้ยหากินยากมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่ตรงเนี้ย เขาไม่ค่อยขายกันนะคะ อร่อย ที่บ้านไหลใครก็กินข้าวซอยทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ นี่แม่กินข้าวเหนียวอ๋อหมูปิ้งอร่อยไหมแม่
อร่อยมาก
รู้กินตลอด วันนี้ไปลำนาไล่ตังมาเท่าไหร่อ่ะ วันนะ วันนี้ได้ 15,000 นะคะ นี่ไปรับจ้างลำนาทุกวันเลยค่ะทุกคน เราจิ้มน้ำจิ้มกันเลยเนี่ย ถ้าจึกจิ้มก็จิ้มอะไร ถ้าไม่จึกจิ้มก็ไม่ต้องจิ้ม อันเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ นี่เราทำกินเองที่บ้านเลยค่ะทุกคน นี่ราดไปเลยจ้ะ นี่เลย เข้าปาก จะเข้าปาก จะเข้าปาก จะเข้าปาก
น้ำมันย้อย
น้ำมันย้อย <laughs> น้ำมันย้อย เข้าปากแล้ว เข้าปากแล้ว ละลายในปากเลยค่ะทุกคน เป็นยังไง อร่อยไหม
มัน
<laughs> มันยังไง มันอร่อย <laughs>
ก็เมื่อวานนะคะ เป็นวันที่กินเนื้อนะคะ ฉลองเข้าพรรษานะคะ ต้อนรับเข้าพรรษากันค่ะทุกคน ก็เมื่อวานน้องหนุ่มก็ทำหมูปิ้งข้าวเหนียวกินนะคะ คืออร่อยมากๆ เลยค่ะ ทำครั้งแรกก็ไล่อยู่นะคะ ก็อร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนที่ประเทศไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำไม่เป็นเหมือนที่ประเทศไทยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยฉลองเข้าพรรษากันไหมนะคะทุกคน มีกินเนื้อ มีแบบว่ากินก๋วยเตี๋ยวกันแบบนี้ไหมนะคะ ที่เชียงตุงก็ประเพณีเชียงตุงก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะ